สวัสดีครับ ส่องสายไปเลยครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาไถให้ครับ เรียบร้อยแล้วครับ6 ไร่ เราจะกลับบ้านไปกินข้าวซะกันเดี๋ยวพากินฟักน้ำครับ กินข้าวกันถ้าได้กินข้าวเช้าอยู่ครับอันนี้ก็เที่ยงแล้ว เราจะกลับบ้านครับ โอเคนะครับไป เดินทางละ หากินข้าวกันหาหมองกินข้าวครับเก็บผักน้ำ ก็จะแง่ไข่มดแดงความน่าเห็นห้างมห้างอยู่ หามากินข้าวแล้วก่อนตอนนี้หิวข้าวแล้วครับ เดี๋ยวหอดปลามพักน้ำจะไทยเพิ่งครับ ไม้แล้ว ตั้งแคมป์กินข้าวครับเดี๋ยวแง่ไข่มดแดงครับเพียได้กินเนาะ แห่งใดวิวดีวะเตย
แมวนี่น้องอ่ะ
มีน้องสะบัวผมครับ
นี่ป่าหลายนะ
น่าจะมี
ป่าบ่อนโคตรหลายเลย
เดี๋ยวรอเบิ้งห้างมดแดงนิดหน่อย พอได้อยู่ได้กินครับ
ไหลว่าเจ็บ
ที่เบ็ดในน้องข้าเจ้านี่ครับน้อง อย่างงามเลย
นี่ป่า
เอาไปเก็บผักน้ำครับนี่ผักน้ำ อาจจะพอได้ลวกครับ ตับมังหุ้ง บัดเมื่อผลละวะ สิเลาะเบิ้งข้างมดแดงซะกัน ทั้งกี่ หากินเขาซะกันทั้งกี่เก็บผักน้ำเนาะ ไปหาเบิ้งข้างมดแดง ยังไม่กินเนี่ยมึงกันนะ
<coughs>
เอ๊ะ มันเป็นอีกาเอาไปกินเมื่อหรอบ่
แม่น
เออยังแกบ้างกันนะ
อัน สอนมาให้นะ
แกบ้างกันเนาะ
นี่ ยังไง
แก ติดผมเลย นี่แหละ นี่ สำเร็จรูปครับนี่หมูปิ้ง ปิ้งตับ หิวข้าวแล้วเที่ยงเหรอ แค่เจ้าอยู่บ่
เก็บแล้วแต่ปล่อย
กินส้ม เนาะ แก้วก็มีกินกับบกม่วง นี่ แก้วม่วงครับ เอาเย็น โอ้ ล้างมือแล้วกัน
นะ
มือหยา ฝุ่นล่างน้อง
ห่างเหรอ อู้
ไปค่อยจะไปล้าง
มันดู สายยานมันดูจ้ะ
ตกดอก ล้างมือสะอาดก่อนเดี๋ยวล้างมือครับ ลมเย็นดีครับ <coughs> มาใส่ให้ก็ได้นะกินมาน้ำครับ ยามเมื่อก็ได้นะกินเมื่อน้ำ นะ เดี๋ยวมีพ่อจะย่ำ
ยัง
เขากัน ตับเตือน
หมูปิ้ง
อร่อย ไหนเขาป้าใช่ไหมพี่
แบบ
เขาป้าเขาป้า ฮะอร่อยบ้าง
จะ
อ๋อ จะไปกิน
ไปบักม่วง
นี่นะกินข้าวปลา
บักม่วงคือคำ
ม่วงไงตึง ม่วงเกี่ยว เอาเด้อครับเด้อกินของเหมือนกันครับ เที่ยงกันละเขาก็เลยท่านได้กินอยู่ไถ6 ไร่มื้อนี่ รับไป1,500ครับมื้อนี่ ย่อมย่อม แม่นอยู่บ้านนี่แล้วแต่เส้นครับ มันเดินทางไกลเนาะ มันจะขากิโลครับออกจากบ้าน เดินทางก็ ชั่วโมงหนึ่ง ไปรวย ครับ เขาแห้งหมดแล้ว
บ่หอนเลย
ไปใส่ถุงนี่แหละ เก็บบักน้ำต่อครับ ไปลวกกิน ข้างน้ำก็พอได้กินเนาะ กำสองกำนี่แหละ ปิ้งตับ ปิ้งหมู
อันนี้ ปลาดิ
เอาง่ายหมดอย่างไม่ได้กินหรอก
<laughs>
ครับ
ให้มันทั้งหน่อยก่อนเอาข้างในคนหน่อย
หน่อยไม่มีใคร แซ่บเลย กินเฮี้ยนบ่แซ่บเลย แม่นอยู่ กินแซ่บบ่ กินใหม่ๆครับผู้เฒ่า นอนเว้น นอนเว้นครับ วางแผนไว้ว่าอย่างเงี้ยครับ ว่าเหลืองพร้อม กินผักน้ำพร้อม แต่ไปกินที่ไหน ครับ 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 อะไรวะ เดินทางอีกชั่วโมงหนึ่งฮอดเฮือน ขี่เร็วบ่ได้ครับ รถไถ หลุมก็หลาย เอาละ ดูภาพเก็บบางน้ำครับ ขึ้นมา มา ยังตับบ่ ไง
ให้พวกเรา
เฮียนมันคือบ่กิน
บ่แซ่บ
บ่แซ่บบ่ แซ่บเลย แล้วเก็บบักน้ำ จักบักน้ำอยู่บ่ กินเป็นอยู่บ่
สิเบิ่งจักการ
เดี๋ยวถ้าเป็ดลวกตำบักหุ่ง เดี๋ยวรอชมน้ำ
ผักน้ำนี่
ครับ เก็บผักน้ำไปลวก โอ้ ดินชุ่มดี
เพราะว่ามันผักหวาน
ผักน้ำ ผักน้ำ โอ้ย งามตัว เย้ ผักน้ำหน่อย ผักน้ำหลอด
นะ
นี่
ไม่กินเลย
นี่
นี่บ่
หย่อนอ่อน โอ้ มันสั่นนะ สั่น สั่น สั่น
นี่บ่
เอาตอนอ่อน จากอ่อนๆ อยู่ จักกะทิเอาชุดตะถง ชุดตะถง พอดีเก็บเอง ลวกแซ่บเลยนี่หน่อย
ถ้าใบบ่อ่อนมันกินได้บ่
อ๋อ ไอ้ที่เก่า ให้อยู่กิน
ผักหนาม
หนาม ผักหนาม
ผักหนาม อุ๊ย หมากอันนี้
กินทำไม กินได้เหรอ
กินได้บ่
ไว้ลูกสุกมันน่ะ มันยังเหลือง
มันบ่มีอะ
ไอ้อีอบมันบ่มีสุก บ่หลาย โอ้ ผักหนามก็เพาะเจาะ
แอะแจะ กินได้บ่นี่
ฮะ ขม กินก็ขม กินแล้ว
แต่ขม ทำได้ล่ะ
หยอดนี่ก็งามบ่มีเว้ย นี่เด้ นี่เด้ นี่ครับ หยอดมันแซ่บ แบบเลยครับ ของป่า ของป่าครับ ของป่า ของป่า
ผักหนามมันแหลมมาแล้วบ่
โอ้ย มีแต่หนามเห็นอยู่ ให้บอก พวกนี้บอก
เวลาไปแล้ว
เออ เอา นี่ ไปให้เลย เอา เก็บไปเรื่อยๆ พอได้ลวกอยู่ดอกครับ ได้มาแล้วเนาะ มาเขาต้องแวะ แวะเก็บครับ มาเก็บประจำครับ ทุกปีก็ว่าได้อะ มาได้ไกลมากนะ เอาไป เดี๋ยวขออนุญาตอันเก็บผักหนามครับ ทางนี้ยอดงามดีอยู่ เอาอาดลาดครับ มันแม่นจูดนี่ออกดีกว่านี่ครับ ต้องจูด ให้มันโป่งไหมครับ ทานว่าแม่นของเฮาเนาะ เฮามาเก็บจะซื้อเฮาไม่ต้องจูดครับ ไฟใหม่ล่ามทงล่ามหยังไป เวียนตะไลเถอะ เอาละทำงามเลย
เยอะละ
เอาจะสุดยอดมันเลยครับ อ่อนๆเลย ปลาย่ำนี่นะมันอ่อนดีครับ
หน่อยเด้อ นี่พ่อลูกยังอ่ะ
ครับหมวกคือ โอ้ปลาลูกคอก ปลาลูกกอกครับโอ้ไงเด้เนาะ หมกแสบเลยเนี่ย
ได้เยอะแล้ว
โอ้เนี่ยปลาลูกคอก งูบักไงเลย
ถ้าปลาคอเหรอเห็น นี่ได้เยอะ
โอ้หลายแล้ว
ได้แบบแล้วก็
เดี๋ยวพักน้ำครับ หลายเติบครับ
ได้ปู
หลายเติบเนาะ ไอ้บอกอื้อความไม่เนาะ
นี่
เฮ็ดเมนูยังกินปะเดี๋ยวรอชมครับ
รอดู
รอดูเดี๋ยวเฮ็ดเมนูยังกินเนาะไป เก็บของกลับบ้านกูโฮม เห็นแล้วกินแล้วครับ มาทำงานก็ได้กับข้าวเมื่อเฮ็ดด้วย เสียอย่างเดียวไข่มดแดงพลาดครับเมื่อ ขี่รถไถมาเลยครับสองคน แหนงก็ใหม่หน่อยนึงเถอะ แหนงก็ใหม่ครับ ที่ได้แกง เติมกันไปครับ ก่อนละแหนงสองแหนงเนาะ เอา ไปแล้วครับเดี๋ยวเก็บของกัน ไป
ทำไม
เก็บของเก็บยัง กันครับไปแล้วครับ เดี๋ยวรอชมคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย ฝากกดติดตามด้วยเด้อ
ช่องยัง
ช่องใบเตย Channel
ไปเตย Channel